กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยออกโรง 5 ธันวาเป็นวันชาติมา 63 ปีสฤษดิ์ผู้เปลี่ยนวันคณะราษฎรเผยประชาชนสื่อหนุนยึดประเทศมีกษัตริย์เป็นประมุขจากวันที่ 30 มิถุนายน 66 เพจ Facebook กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงวันชาติรวมทั้งความสำคัญของวันที่ 5 ธันวาคมที่เชื่อว่าคนไทยหลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนหลังจากสส.พรรคก้าวไกลเสนอให้เปลี่ยนทั้งนี้ข้อความที่กองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือกอรส.โพสต์นั้นมีเนื้อหาบางส่วนที่สำคัญระบุว่ารู้หรือไม่ 5 ธันวาคมเป็นวันชาติมา 63 ปีแล้วโพสต์นี้เราจะมาย้อนประวัติความเป็นมาของวันชาติไปด้วยกันในอดีตวันชาติของไทยก็คือ 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยรัฐบาลเวลานั้นตั้งวันดังกล่าวเป็นวันชาติเนื่องจากต้องการให้ชาวไทยฉลองการปกครองระบอบใหม่ร่วมกันโดยเริ่มประกาศใช้ตั้งแต่พุทธศักราช 2481 แล้วก็จัดการเฉลิมฉลองในปีถัดมารัฐบาลพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนายศในขณะนั้นจึงออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีวันที่ 18 กรกฎาคม 2481 ระบุถึงเรื่องวันชาติว่าด้วยคณะรัฐมนตรีประชุมปรึกษาและลงมติว่าวันที่ 24 มิถุนายนย่อมถือว่าเป็นวันชาติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวันชาติเวลานั้นก็จะเฉลิมฉลองด้วยการจุดพลุเดินขบวนและมหรสพต่างๆก่อนจะถูกยกเลิกหลังผ่านไป 21 ปีโดยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ซึ่งได้ออกประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีวันที่ 21 พฤษภาคม 2503 ระบุว่าให้ถือวันพระราชสมภพเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยแทนด้วยคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาเห็นว่าตามที่ได้กำหนดให้มีการเฉลิมฉลองวันชาติไทยในวันที่ 24 มิถุนายนนั้นได้ปรากฏในภายหลังว่ามีข้อที่ไม่เหมาะสมหลายประการในด้านประชาชนและหนังสือพิมพ์ก็ได้เสนอแนะให้พิจารณาในเรื่องนี้หลายครั้งหลายคราวด้วยถือเอาวันประกาศเอกราชวันอิสรภาพวันตั้งถิ่นฐานวันสาธารณรัฐวันสถาปนาพระราชวงศ์บ้างซึ่งไม่เหมือนกันแต่ประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของชาติโดยทั่วไปนั้นก็ได้ถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันเฉลิมฉลองของชาติเช่นประเทศอังกฤษเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กสวีเดนญี่ปุ่นเป็นต้นแม้ประเทศไทยเราเองก็ได้ถือเอาวันพระราชสมภพเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยมาแล้วเพิ่งจะมากำหนดเอาวันที่ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติเพิ่มขึ้นอีกวันหนึ่งในระยะหลังนี้เองคณะกรรมการจึงมีความเห็นว่าเพื่อให้เป็นไปตามขนบประเพณีของประเทศที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและเป็นการสมัครสมานสามัคคีร่วมจิตใจของบุคคลในชาติโดยทั่วกันจึงสมควรจะถือเอาวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์เป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยต่อไปโดยยกเลิกวันชาติในวันที่ 24 มิถุนายนเสียประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องให้ถือวันพระราชสมภพเป็นวันเฉลิมฉลองของชาติไทยลงวันที่ 21 พฤษภาคม 2503 จากนั้นเป็นต้นมาวันชาติของประเทศไทยก็เปลี่ยนจากวันที่ 24 มิถุนายน เป็นวันที่ 5 ธันวาคม ประเทศเราก็เลยเฉลิมฉลองวันชาติแล้วก็วันพ่อไปพร้อมๆกัน โดยให้ยึดเอาวันพระราชสมภพเป็นหลัก อย่างไรก็ตามหลังจากเปลี่ยนผ่านสู่ราชการใหม่ สำนักพระราชวังยังคงมีความเห็นว่าควรยึดเอาวันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันชาติต่อไป